ส่วนอันนี้ค่ะรถสีแดงที่อยู่หลังดอมกับน้ำแข็งนี่คือจอดอยู่หน้าบ้านตัวเองแท้ๆไม่ใช่ไม่ใช่คนละคันกันแล้วคนละคันกันแล้วแต่คราวนี้เนี่ยคือมีกระบะคันนึงขับมา
ไม่ไม่ใช่คันเมื่อกี้นะ เอาคนละคันแล้วนะอ่าอ่า
อ้อ
ชน
อ๋อ
แล้วก็หนีไปเลยดูนะจังหวะที่พลเมืองดีพยายามตามค่ะ
ทะเบียนนะคะบอยไม้งองูสามสองสี่แปดบุรีรัมย์นะคะมังกรทองสีน้ำเงิน
พี่ พี่ พี่พี่ขับรถชนเขาอ่ะ พี่ขับรถชนเขาอ่ะ
จอดเลย จอดเลย
เดี๋ยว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 มันหนีแล้ว
มันหนีแล้ว หนีนะคะรอบที่สองรอบที่สามแล้วนะ
โอ้โห เนี่ยดูสิคือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไล่ตามอ่ะรถคันข้างหน้าขานทะเบียนด้วยนะคะ
อืม ฮะ
แล้วบอกว่าหนีรอบที่สองรอบที่สามแล้วนี่ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวที่ตามนะ
ครับ
รถเก๋งของพลเมืองดีก็ตามเหมือนกัน
อืม
ดูหน่อยซิกระบะคันนี้เขาไปทำอะไรมาบ้างอะค่ะซึ่งคนขับกระบะเนี่ยนะเขาไม่ได้หยุดหรอกหลังจากที่ตะโกนตะโกนไปแล้วอะค่ะเราก็เลยไปคุยกับนายธิติวุฒิหลักคำพันธ์
มันหนีแล้ว
ลุงวัยหกสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะก็พานักข่าวไปดูลุงบอกว่านี่รถคันนี้เป็นรถของลูกลุงจอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยซูซูกิสวิฟสีแดงดูสภาพสิกันชนท้ายมันฉีกออกมาไฟท้ายมันแตกแบบนี้ลุงแกเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นลุงนอนอยู่ในบ้านลูกสาวอะร้องดังเลยบอกโอ้ยรถเก๋งหนูเนี่ยจอดไว้หน้าบ้านเนี่ยถูกชนลุงแกก็เลยลงมาดู นอกจากรถเก๋งของลูกสาวแล้วนะรถกระบะของคุณลุงที่จอดอยู่ก็โดนชนเหมือนกันแปลว่าหน้าบ้านนี้โดนสองคันนะตอนที่ชนเนี่ยมีคนเห็นเหตุการณ์คนขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละค่ะเขาก็อาสาขี่ไปตามกระบะคันที่ชนนั่นน่ะให้หยุดแล้วก็มีรถเก๋งอีกคันนึงขับตามไปแต่แหมกระบะไม่หยุดแล้วเบียดรถเก๋งของพลเมืองดีฝั่งรถเก๋งเขาก็ไม่กล้าที่จะตามต่อไงก็ได้แต่ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานแต่อีกคันนึงเนี่ยที่เป็นมอเตอร์ไซค์น่ะเขาขี่ตามไป แล้วแล้วท่าทางของคนขับกระบะที่ชนแล้วหนีอ่ะท่าทางเขาเป็นยังไงอ่ะเขาบอกว่าโห อ่ะถามลุงแล้วกันลุงลุงพอเห็นไหมลุงว่าเขาเขาเป็นยังไงเขาปกติไหม
มาแรงมากเมาคงเมาอ่ะ
คงเมาอะนะ
คนตามเขาก็บอกว่าเมาพูดไม่รู้เรื่องให้เขามารับผิดชอบหน่อย
อืม แล้วรถมีประกันไหมเนี่ย
รถนี้ประกันขาดพอดี
ประกันขาดพอดีเลย
ครับ
อ๋อ
ยังไงก็ให้เขามารับผิดชอบให้หน่อย หลับ
นี่แหละลุงก็เลยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุนี่ลุงถือเอกสารอะไรอ่ะออกไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
อืม
ตำรวจเช็คทะเบียนกระบะคันที่ชนแล้วหนีแล้วนะปรากฏว่าคนที่ครอบครองเนี่ยเป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบปีอยู่ที่บุรีรัมย์ก็อยากให้เจ้าของรถออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือจะต้องสืบต่อว่าคนเจ้าของรถให้ใครยืมไปใช้หรือเปล่าแล้วมาก่อเหตุแบบนี้นะคะเพราะว่าดูเนี่ยคนที่ขับอายุไม่ถึงเจ็ดสิบหรอก
อืม
อืม
อืม